กิจกรรมส่วนบนความเพียรพระบิดายกเศรษฐถืลาวและหลวงป,ปู่ทวดครั้งที่45วันที่24ธันวาคมพุทธศักราช2568มมบัดนี้เป็นครั้งที่45 ตรงกับวันที่24ธันวาคมพุทธศักราช2568ข้าพเจ้าในติภพจิวิสารขอเป่งวาจาสัทยายพุทธม,มนตถวายเป็นพูทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระาวามปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทางครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามานีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสัตยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณประตนาไตปุราจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบวันดานให้กิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสธทายมนต์ต่อไปบทสวดชมนนเทวดาสมมานตาจักวาเลสวดตันขันฉันตุเทวดาสัทธมรมุนีราชสัสสุนันโตสักขามกขังสักเคกกาเมจรูเปคิษิคาราตาเเกตาลิเคริวิมาเนทีเปรัตเถจัาเมตารูวนาคาเน เคหาวัตุดูเมขเตพรภุมาจันตุเทวชลธารลวิสเมยขขคันทัพนาคาตินทันตาสันิเกยังบุณีวราจังสัทโดวเมสุนันตุธรรมะสวนากาโรยยามทันตาธรรมะสวนากาโรยยามทันตาธรรมะสวนากาโรยยามทันตาบทส่วนนามการสิริคาฐานนามวัฏสงฆพระภวตัวหลาตัวสัมมาสัมวรัสสะนามวัฏสงฆพระภวตัวหลาตัวสัมมาสัมวรัสสะนามวัฏสงฆพระภวตัวหลาตัวสัมมาสัมวรัสสะ บทสวดสัจจกร리ยคาถาณท mm ี่เมสานังอันยังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชชนะสติเมหนตุสัพพทานณที่เมสานังอันญญ์ทำโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชชนะสติเมหนตุสัพพทานณที่เมสานังอันยังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชชนะสติเมหนตุสัพพทานบทสวดมหาการีกอนาโถติอัตถิกาคาถามหากกรีกอนาโถอัธายสัพพาปานินำโปเลตวะปะระมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชชนะ มาหนตุสัพุปทหวามหากรณีโกนาโถหิตายสัพพะปานินาปูเรตวะปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมงไกเตนะสัจจวเชนะมาหนตุสัพุปทหวามหากรณีกโกนาโถสุขายสัพพะปานินังปูเรตวะปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมงไกเตนะสัจจวเชนะมาหนตุสัพุปทหวา บทสวดมาสมัยสวดเอวามสัสวดตงังเอกังสัมยาระควาสาเกสุวิหารติกับยีราวุธสมิงมาวันเนมาตาพิพุสังเขนัสติงมจามติหิตพิพุทตเทหิสัพเพเหวะอรหันเทหิทัสสหิจารโลกะาท,าทัตุหิเทวตาเยโพเยนะสานิปติตาหุนติภพระนตานทันสนายาพิพุสังกัะจะอาตถโคจตุนังสุทาวสาสกายิกยานังเทวานันเงเอตตา,ดาัตโหตเยยังขอภควาสาเกสุวิหารติกับยีราวุธสมิง มหาวเนมาตาพิโคสังเขนัสติมัจจามันติหิพิโคสติหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจารลการทารตุหิเทวตาอเพยนะสันนิปริตาหุนติภควานตาัสนายพิโคสังขใจยนุนามยปิเยนะภควาเตนุปัสังการเมวยามะอุปปัสสังกามิตวะภควาโตปสสันดิเกปเจกะขาถาภเสนยามติอาตโขตาเทวตาเสยยาถาปีนามะเพระว่าปุริโสชมาชิตังวะภะหังปสาริยะปสาริตังวะภะหังสามิเชยะเอวะเมวะสุทาวะเสสุ เทวสวนตาระหิตตาภควาโตปุระโตปาตุระหังสุอาตโคตาเทวตาภควันตังอภิวัฒนาวะเอกามตังทังสุเอกามตังทิตาโคเอกาเทวตาภควาโตสันนิเกมมคาถังอภัสสิมหาสมยโยปวานัสมิงเทวกายาสัมมาคัตตาขาตัมหาอิมังธรรมมาสบายังทักิตายอัปวะปะไรชิตาสังคันติ อดัขอปาวลาเทวตาพระควตโต,ตสันิเกมาคาถังอาปาสีตันดาพิโคโวสมาธาหังสูจิตตังอัตโนชุการมากัางสูสาราธิวเนตานี้ก็เหตุดวัยทิยานิละขันติปันติตาติอดัขอปาวลาเทวตาพระควตโต,ตสันิเกเอมีมังคาถังอาปาสีเชตวาคีลังเชตวาปานิคังอินทัคีลังโอหัดจัมมะเมชาเตจารันติสุทาวิมลลาจักขุมมาตาสุธันตาสุสุนะคาติ อาตขโคบาลาเทวตาพระครวตโตสันิเกอิมาคาถังปาสีเยเกจิพุทธังสนาคตาเสนาเตคามิสันเตียปายาโพมิงปหายาบนุสังเทหังเทวกายังปาลีปุเรสันติติอาตขโคพระควตพิภูมันเตสีเยโพยนะพิฆเวทัสสะสุโลกาทาตุสุเทวตาสันิปปติตาโหตีตถาการังทัศนายาพิภุสังกจะเยปิเตพิกเวยาเหตุสงตีตามมัทานังอรหันโตสัมมาสมบทาเตสามติพระครวตานังเอตตาปรมายวะเทวตาสันิปปติตาเหตุสงไสยถาปี ไม่หังเอตาลหิยยจีปิดเตพิกเวพุทวิสันตีนาคาตามมาตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทาเตสามปีพระกวนตานังเอตับปนามัยวัเทวตาสานิปริตาพระวิสันติเสยยถาปีไม่หังเอตาลหิยยจีคิสามมีพิกเวเทวกายานังนามานิกิตตายิสามมีพิกเวเทวกายานังนามานิเทศสามมีพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสรุกังมนสิกาโลธาพาสิสามิติเอวันพันเตติขอเตพิโกภะกวาโตปราจเสสมพรควายตัทธวจะ สีโลกามนุษย anyway, ์กาสาริย์มิยถาภูมมาตัสสิตายสิตาคกลิขะพลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสสลีนาโลมาหังสาพิสามุโนโอทาตตมบรรสาสุทาวิปัสสนาัมนาวิลาพิญโยปัญจฉเตยัตวาวันิกับปีราวัฒเวตโตมันติสัทธาสาวเกษสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิโกเตจะอัตตปาหมักกลุงสุตวะพุทธัสสสนังเตสัมปาโตระหุยานังอมนุสสานันทสนาอัเปเกสตามะทังขุง สหัสสังอัฏฐ์สตาลิงสตังเอเกสาสาน,งาน,าน,น,าน,นัง,งอ,เอเน,นงงุสานนวมัทสุงอเปเกนนันต่มาทังขงทิศสสภาปูดาหุงตาาันจัตสภงอภิญญายะบ่าวว่าขตะวานะจะก,กุมมาตะโตมันแตยิสัทธาสาวาเกาสาัจเนรเตทเทวากายาภิกันตาเตวิชานาถาภิโกเย,ยวหังโวหังกิตตยิสามีเคราหิตอนุผูปสชาตัสาสาว,สาวิาคากุมมากับีละวัฒไวาติมันโตชุติมันโตวันนั้วันโต่ัส,สัสน,นวัฒนาภิกามุงภิกนังสมิติงวะนัง ชาซาสายมัวตายขานาตาวันนี้นอนติมันโตชุติมันโตวันนวันโตอสสัสนโนมธรรมนาภิกษามุงพิการังสามิติงวันนางตาคี้ราติสาสายขานาตาวันนี้นอนติมันโตชุติมันโตวันนวันโตอสสัสนโนมธรรมนาภิกษามุงพิการังสามิติงวันนางอิเจเตโสวะสาซาสายขานาตาวันนี้นอนติมันโตชุติมันโตวันนวันโตอสสัสนโนมธรรมนาภิกษามุงพิการังสามิติงวันนาง แมสามีตาบรรจสตายาขานาต่วันนี้น้อยเตมันโตเชิดเมันโตวันนาวันโตศาสนาธรมานาภิกาโมงผูกำลังสามีติงวันนางกุมพิโรราชคายโกเวปุลสันนิเวศนังพิญญานางสตาสัสสังยาขานางไปยุบปัสสิเดกุมพิโรราชคายโกสอบราคาสามีติงวันนางปุริมัจจทิสังราชาลัตตาลัโสปัสสาติคันธภานางอธิปติมหาราชาศาสนาโสภูตาปิตัสสาภาโวทานามามัตปลายติมันโตเชิดเมันโตวันนาวันโตศาสนาธรมานาภิกาโมงผูกำลังสามีติงวันนาง ทักขิณณจัตถิสังราชวิลุหโหตปัสสาติกุมารนาณังอธิปติ์มาราชาสัสสิโสกุตตาปิตัสสะภาวนธนามาวาสลาอิติมันโตชุติมันโตวันนัมันโตสัสสซนโอธรรมนานาภิกามุพุทธังสามิติวันังปาชีมัจัติสังราชวิรูปโขปภาสาตินาคานังอธิปติ์มาราชายะสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาวนธนามาวัทลาอิติมันโตชุติมันโตวันนัมันโตสัสสซนโอธรรมนานาภิกามุพุทธังสามิติวันัง อุตตรราชจาัตถิสั่งราชาโกเวตรตตาปาสาติยคา,านังอธิปติมหาราชายัจิโสปุตตาปิตัสสาพาวนธนามามัทพราอิติมันโตชุติมันโตว,วันนวันโต,ววนตสัสนวัฒรมานาภาิกามงคืกนังสามิติวนังปุรีมาที่สั่งทัตตาลถทดทขิเนนะวิรุกขาหักโกประชีมนนวิรู้กับขอกูลและอุตตรังทิสั่งจัตตาโรเตมา,าชาสามันตาจัตโารที่สาธารามณะ อาทังสุวันเนกบรโรทดเวเตสังมายาวิโนทัสากุวจันนิกาสะธามายากุเปรูเวเปรูวิจารวิตรสัจสหจันทโนกามาเซโตจากินุมานุนิมันทุจัปนาโทูปามัตโยจัตเทวสุตโตจัมมตาลิจิตาเสโนจารับพนรราชสนุจโตอาคุปัญจสิขอเจวติมพะรูสุริยวัจสายเตจันเยจาราชาโนคันทัพหาสหราชุพโมธามานาภิกามูพิกนังสามิติวรนัง อาถาคุณาภสานาคาเวสาศาสต์จัญกากรรมผารัสตาราโคปยาคาสหายติพยมุนาทตาราถาจากคุณาคายาสเซโนยลามันโนอนาคสปะคาสมาติงวนังเยนาคาราเชสาสหันติทิพาทิชาปะกิวิสุทธะจักคุวหายาสเตวนามะชาปตาจิตตาสุปวันในเตเตสานามังอภัยดัธานาคาราชานามสิสุปนันโตเขมามะกาสีพุทโธสันหหยวจาิอุปหายันตา นาคาสุป,ปันนาสารนามากังสุปุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังสุราสิตาภาตาโลวาสาวะเสตษฐีติมันโตยัส,สัสนโนกาลกัญชามหาพิสมาอาสุรธนาเวกสาเวปะจิตติสุจิตติจับปหะหารโทนามจีศาสตันจับพานิปุต,ตานังสัพเพเวโรจานามะการสันนหิตจวาพาลิงเสนังราหูพัทธมุปาคงสมาโยธานีพันันเตวิคุณังสาวิติวนานัง อาโปจัตเทวาปทวีจัตเตโชวายรทักขมุงโวลนาโวนาเทวาโสมจายาสสาสาเมตากวินาติกาอภูเทวาสัสินนทัสนาทัสสากายาสะเพนะตาวันิโนอติมันโตชิติมันโตวันนวันโตสัสินนวัฒนาภิกามุงพิกดังสัมมิติมวังเมทูจัตเทวาสาธีจัสมาจัตุเวยามาจัตทานสุปนิสาเทวาจันทามะคุปลกิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมะคุปลกิตานัคันตานิปุลกิตวาคุมันทวรากาวาสุนังวาโสเสโถ สักโปอาคาวินาโททัศเสรษทัศธากายสะเพนะแตา่วันนี้น้อยจิมันโตชุติมันโตว,วันนั้นวันโตสัสนวัฒนานาภิกาโมผู้กําลังสามตติงวันนังอาถาคูสาภผู้เทว,วาชรา,ามขิสีขาริวะอริตกาจารุชาจารุม,มาบุผานิพาสินโนและนาสาธรรมาจารุดาจาริชกาสุรยยรุจิราควาคูโควาสาวเนสินโนททสเศเดทัศธากายสะเพนะแต่วันนี้น้อยติมันโตชุติมันโต วันนาวันโตสซาชิโนะธรรม,มานาภิกามงพิกลังสมิติมวนังสมานามาสมานามนรลุสามนรรุสุตมาคิถาปทุสิกาครัวโควมอนโปทุสิกาอาถา,คาโคหะลโยเทวายเจจโรยิตาวาสิโนปาราคามาปาราคาโคเทวายซสชิโนทัศเศรษทัศธากะยาสเพนะต่วนันนีโนติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสาชิโนะธรรมนาภิกามงพิกลังสมิติมวนัง สุการการุมหาอรุณาอคูเวขานาสาสาโอตาตาไคหาปราโมคขาคูเทวะวิจขนาสธามมตาหารัคชามิสกาจายัสสิโนทานยังอาคาปเชนนโยที่สาภิวสติทัศสิทิทัศทากายสเพนะตวันนโนจติมันโตชุติมันโตวันนั้นวันโตสัสสิโนธรรมนาภิกาะโมขิกลังสามิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามาการตาจายัสสิโนสามิตการละมาเสถาชตินามาจะอาสวานิมานาติโนอาโควะถาโคปรานิมิตา ชัดเศรษฐรัศดากายสะเพนะตวันนี้นอยติมันโตชุติมันโตวันนวันโตศาสนาวัฒนนาภิกาโมกพิณังสัมมิติวันังสัดเทเดเทวานิกายสะเพนะตวันนี้นนามันวันยนาคันฉงเยจันเยศติสาสัปปุทาชาติมัคคีลังโอขาตินนามนาสวัสดิเขมโอขาดตรังนาคังจางทางวมวสิตาติตังสุพมาปรมัตโตจารุไตรติมัสสะสหสันนังกุมาโรติโสจารโะคัสัมมิติวันัง สาสะพามะโลกานังมหาพามาทิเตตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสัสิโสทัสเสตษฐาอิสราโคปเจตเกวัสสวัตินโนเตสันจามาชตาวาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพภิกันเตสินเทเทเวสะพามะเกมาลเสนาภิกามีปันสากนะสมาธิยังเอตากันละธาปนธาลาเคนะพันธาโมโถะสมันตาปริวารเลทามาโวมุติัะโกจินังอิติธาธามาเสนกันหาเสนังาเปสี ปัณิน,น,นาตระมหฮาจ,จัสรังกตวานาเพระวังยาถาวุสโกโมเมโขทนยันตสวิชโกตถาสโสปจุฑาวัตติสังขุโทสยังวเสตันจสัสรพังอภิญญายาวะวิขตวานาจักกุมารจอมอามันตยิสัทธาสาวกเกศสสเสนแะเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาติโกเตจะอาตตาปราบกระลงสุตวะพุทธศาสาสา,สาสนังวิตาลาเคหิปักกาโมเนสัมโลมัปิอิชยงสะเพวิชิตาสางังฆามลาพยะยติตายัสสินโนวันติสาภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติบทสดจุลชัยยปกรณ์นะโมเมพุ้ทัดเตยสาร์ตนเตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารยปารามิสุราสิทธิพัมมาจักินทาจะจรตุโลกาคัมพีลักกาสมุทาผู้ตุงคังคาจัสะพัมาชัยยปสิทธิพวันตุจเชยะเชยธนานิธานีอวตันทีวตันทินัทินัทิเชยชาคคนละตนละนิสัยนิรันสัยเสนะเมรุราชพลนาชี ชยชยคัมพีรัสองพีนาเคทานาคีปีศาจจะพูตรการีชยชยทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธนามุขชาชยชยอรุณามุขสาตาชยชยจำปาทินาขาคคณละคันถกชยชยคัชคนัตุรงสุกาลาผูชงศรีหะพยคฆาตีปาชยชยอรุณามุขยาตาชิตตาชิตาเสนาลิปุณณสุทินาดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธารณีตาเลสตาสุชายา เชยะเชยะธารณีสารตินสาธาเชยะเชยมังการัญญาพระเขเชยะเชยวรนุนายาเขเชยะเชยะลักเสสุรแลผู้ชาเตชาเชยะเชยพัมเมนทักขณาเชยะเชยราสาชิราชชัยเชยะเชยะปัทวิงสับพังเชยะเชยอรหันตปัจเจกะพุทธสาวังเชยะเชยมเหสุโรฮาโลฮาลินเทวาเชยะเชยพัมมาสุรขอเชยะเชยะนาโควิโรควิโรปขขอจันทิมาลาวิ อินโธจัเวนาเตโยจักรกูเวโรวาลุโนปิจะอคิวายโยจัปาชนหกกูมาโรทัสลาทัโกอัฐารัสมาหาเทวาสิทิตาปัสสาอาทโยอิสิโนสวกาสภาชยารามหวนตุเตชยัทธมอจัสังโฆจัทัสสปาโรจัชยกังอิเตนะชยัตเตชนะชยัตโสติวันตุเตอเตนะพุทธเตชยนะหุนตุเตเชีมังคารังชยโยปีพุทธศัตรีมจโอะอาลยังมาลัสสัจปาปีมตอบาละเชโยพอสยามพอธิมันเทปอวิตาชยัตถา ธรรมะคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธศัตว์สิมาตอยังมาลสัจจปารปีมาตโรปราชโยโคสยีมโพธิมันเทโณนิตายชยตถาอินทคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธศัตว์สิมาตอยังมาลสัจจปารปีมาตโรปราชโยโคสยีมโพธิมันเทโณนิตายชยตถาเทวคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธศัตว์สิมาตอยังมาลสัจจปารปีมาตโรปราชโยโคสยีมโพธิมันเทโณนิตายชยตถาสุปันนคณาเมสิโน ชายโปีพ hmm. ุทธศัตริมรตายังมาราศจับปลาปีมโดบราชโยโคเซียมโพธิมณฑเทปโอนิตาชยตาฐานนาคคณาเมสิโนชายโปีพุทธศัตริมรตายังมาราศจับปลาปีมโดบราชโยโคเซียมโพธิมณฑเทปโอนิตาชยตาฐานสัพพมคณาเมสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนัตถิวัฒโนเอวังตวังวิเชโยโหหิชัยสุชยามังคะเรอาลาปา ชิตตาปาลังเกสีเสปัทวิโปคาเรอภิเศกสาพระพุทธานาคัปขปตะมอลาเตุนคัดตังสมมาขลังสุปะภัตังสุหิตังสุขนังสโมตัจัสมิถังขอมาริสุปะทักขินังกายกรรมังวจกรรมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกรรมังวจนิทีเตปะทักขินาปะทักขินานิกรตะวานาพะรันตะเถปะทักขินเออัตถะรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสนาโลคะ อาโลคาสุกิตาโหทะสหัสเพหิยติภีสุนันตุพนตโยเยเทวาสมิงทานิอธิตตะตีคายุกาสตาหนตุสุกิตาหุนตุสัพธาราขันตุสัพัสตานังลักขันตุชินนาสสนังยากาจิปัฏฐะนาเตสังสเพโบเลนตุมโนรถายุตตะกาเิปวัสสันตุวัสสังวัสสาวรากาโลคาจุปัตวัตเตสังนิวเเรนตุจัดสัพพธากายาสุขังกิตาสุขะอรหันตุยะถาอะหัง บทสวดธรรมานิยามสวดตังเอวเมีสวดตังเอกังสัมยาภควาสวัตถียังเวลาตีเชตวเนอนากคปินทิกาสารามตันตนครภควายภูมานเตสีพิฆาวติภันเตติเตพิกฆภควาโตปัจเจศโสมภควายตัทธวจักอุปาทาวาพิฆเวนถาคตานังอนุปาทาวาลัสถาคตานังทิตาวาสาถาตุตัมมัติตาตาธรรมานิยามดาสเพสังฆารานิจติ ตังรัฐาคตะวะพิสัมพุชเตียพีสเมเตียพิสัมพุชิตวะพิสเมิตาวะจิคดิเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวัลติวิภัชติอุตานิกัโรติสัพเพสังขารานิจาติอุปาทวะพิคเวตถาคตานังอนุปาทวะตถาคตานังทิตาวะสาธาตุตมจิตตตาธรรมานิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังรัฐาคตะวะพิสัมพุชเตียพีสเมเตียพิสัมพุชิตวะพิสเมิตาวะจิคดิเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวัลติวิภัชติอุตานิกโรติสัพพเสังขขาารทุกติ ปุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวะสาตาตุธรรมะติตาตาธรรมานิยามตาสะเพธรรมานัตตาติตังตถาคตวาพิสัพพุจเตียพิสมิตเตียพิสัมพุชิตาวาพิสเมตาวาอาจิกคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวรติวิภัจจิอุตานิกโรติสัพเพธรรมานัตตาติอิทธรรมะว่าจะพักวาตมมนาเตพิโกพักวาโตภาสิดังอภินันปุตติวชสวภะเทก迦รตตคาถาติตังนาวาคามวยานัปปติกังเขนักตัง ไควรไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล้มไปแล้วด้อะไรและไม่พึงพวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยถทัตีน้ำปะหินนันตังอปตันจานะคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะยโยธรรมังตถาตาธิปัสสตสังเฮลังอสังโกปังตังวิธามาุทุเยเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนง่าคันแข็งเขคนพราะคุณอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจจามาตปังโกชัญญามนังสเว ความเพียนเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮิโนสังคารันเตนะมาเสนนามาจ,จุนาเพราะการผัดเพียนต่อมาจะร้าซึ่งมีแสนามาเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงหัละตามันดิตา,ต,าตัมเวระเทกัโตติสันโตจิกเตมุนิมุนิผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดคานทั้งกลางวัน,วนกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมมาสั่งเวขปัจเวคณะสัพเพสังขารานิจาสังขารเคือร่างกายจิตใจและลูกธรรมนันธรรมนโมนัสสิมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขารทุกขาทุกสังขารคือร่างกายจิตใจและลูปธรรมนันธรรมนโมนัสสิมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารนหมดนังสิไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตนของเรา ทุวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของอยังยืนทุว่วงมรณะังความตายเป็นของยั่งยืนอาวสั่งมายามริตตพางอันเราจะพึงตายเป็นทแทนมรณะปริโยสานังเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่งางเมยนยิยต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะัว้นิยสั่งเวทยังกายโยจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปต,เปตวิญญ,ญาณโนคันปราศจากวิญญาณชุดทวนข่าวทิ้งเสียละทิ่เสสติจากนอนทับปฐวีซึ่งแผ่นดิน กาลิงคลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่านฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้นิจ้าวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปท่าวยธรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตะวันนิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปะสะโมโสโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเปสัตตารานติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาริงสูตรจาามาริสเลที่ตายแล้วก็ยังกัะตายตาเถวว่าหังมาริสามีเราก็จกตายอย่างนั้นเหมือนนกัน นัททิเมเอตตาธสังสยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยสดสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกามังสะเพหิพัตเตหิกตังปุญญงนอนโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวาสมิงทานิอธิกตาธีคายุกาสะทาหุนตุสุกกตาหุนตุทุกขาโมจันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุกขาโมจันตุสัพเพยาดิกาสุกิตาหุนตุทุกขาโมจันตุสัพเพยาดิกาสุกีตาหุนตุทุกขาโมจันตุสัพเพปิสาสะเพยยาขาสัพเพ เปตาสุกิตาหุ่นตูทุกขาโมจันตุสะเพอจาริยุปชัยยสุกิตาหุ่นตูทุกขาโมจันตุสะเพนักขัตตาสุกิตาหุ่นตูทุกขาโมจันตุสะเพเทวาสุกิตาหุ่นตูทุกขาโมจันตูจันตุสะเพสมาทินังสมิชันตุูวสวดบูชาหลวงพูทวดนโมโพธิสตวอคันติมายันติภควานโมโพธิสตวอคันติมายันติภควานโมโพธิสตวอคันติมายันติภควา ปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหาราวิสินีทูเปยคาเลพอดีกาเลตายิจเตงตาธรรมราธิเนนะพุทธันตุโพชดาโสถิงกระลอนเดธาวิหารามันทะเลเทร่าจัมมาชานวการจัพพิโกสารามิการธนรมปฏิอุปัสการามาจัเทสานิฆามาจัอิสราสะพานนะพุทธาสุกิตาพุทธันตุเตชลาผู้ชายเยปิจัตอันทัสสัมภวาสังเสรชาตาอัตโทปปาติกานิยานิกังธรรมาวราลปฏิจเตสเพปิพุทธะครับ ทุกขัสสะกะลินตุสังขยางทัตุจีลังสตังธโมธมัทราจปุคราสังโกโหตุสัมมโควะอัถยาจาหิตายะจ่อัมเหระขัดตุสัทธโมสัพเพปิธมัจนวุทิงสัมปปูเนยามาธเมเยริยปวีิเตปสันนาหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนาสามาธารามประเวชันโตกาเรเทวปวัสตุวุธิภาวยยัสตานังสามิถังเนตุเมธนิมมาตาปิดะจะอันตชังนิจังละขันติปุตกางเอวังธเมนะราชานองประชัง ละขันตุสัพพทาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตตาจันนิทุกขารยะปตตาจันนิพยาโสกปตตาจันนิโสกาหนตุสเพปีปานิโนยตาวาจาจามเหหิสัมำนัมปุญญสัมมปันสเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาธนังห <Momo S 2> ันตุสัทธายาสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหนตุคันฉันตุเทวดาคาถาสุมังคลคาถาหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพะเทวดาสัพพะพุทธานุภาเวนสติหนตุนิรันตรัง โอตุสัพพังสมมาคะรังละขันตุสัพพะเทวดาสัพพะธรรมานิพาพเวนะโสติหอนตุนิรันตรังโอตุสัพพังสมมาคะรังละขันต no ุสัพพะเทวดาสัพพะสังฆานุภาพเวนะโสติหอนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาบาราปัตตาปัจเจกันนันจะยังพลังหันตานิสตานันจัดติเชนะละขันธานามิสัพปโสสัพเพพุทธาบาราปัตตาปัจเจกันนันจะยังพลังหันตานันจัดติเชนะละขันธานามิสัพปโสสัพเพพุทธาบาราปัตตาปัจเจกันนันจะยังพลังหันตานันจัดติเชนะละขันธานามิสัพปโส สัพพพุทธาวรปตาปเจกานาจายังพลัาหันตาปาจเตชนาะขันระนามิสัพโสสัพพพุทธาวรปตาปเจกานาจายังพลังหันตาาจเชนะระขันธรนามิสัพพโสสัพพพุทธาวรปตาปเจกานาจายังพลัหันตาณาจเตชนาละขันพรนามิสัพโสสัพพพุทธาวรปตาปเจกานาจายังพลาหันตาณาจเชนะระขันพรนมิสัรพโส สวีพระธาวัตปตาปัจเจกการาจะย,ยังพลังหันตาจัดเตชะนันขันวันมิสัปโสุโดยอำนาจแห่งบุพุศลที่พระเจ้าได้สวดสรรยายพระพุทธมนีพระเจ้าฝ่าลำแก้วที่จวบไเป็นพระราช,ชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริ ikit พระบรมราชีนาถพระบรมราชชน,นนีพันปีหลวงผู้เสด็จสูส่สวรรค์คาลัยขออนส่งแห่งบุพุศลน,น,นี้จงเป็นสาภ菩า萨ดีมงคลให้แก่ข้าพเจ้าให้แขวคัตร ปลอดภัยจากทุกโศก,กภัยอันตรายท้โปงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสามาชีพอันชอบธรรมคำว่าให้มีอดยาิาจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสามาทิติตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าด,ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิประสาทพรแล้วส่งอนุภาพแห่งมงคลให้ไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว วมถึงวัตถุมงคลทัรับวัที่สามสิงอามเลได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนโดยพุทธานุภาพไเทวนาภาพฤธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อํานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเธอ